ในค่ำคืนนี้ ก่อนที่ราตรีจะโอบกอดโลกทั้งใบให้เงียบลง อาตมาภาพอยากชวนทุกท่าน ค่อยๆวางทุกบทบาทที่ถือมาทั้งวัน ลงข้างหมอนสักครู่ ไม่ต้องเป็นพนักงานที่เก่ง ไม่ต้องเป็นหัวหน้าที่ต้องควบคุมทุกอย่าง ไม่ต้องเป็นลูกที่ต้องทำให้พ่อแม่ภูมิใจ ไม่ต้องเป็นคู่รักที่สมบูรณ์แบบ ตอนนี้ให้ท่านเป็นแค่ตัวเอง คนธรรมดาคนหนึ่ง ที่เหนื่อยมาทั้งวัน และกำลังจะพัก ลองปรับท่านอนให้อยู่ในท่าที่สบายที่สุด ให้หมอนรองศีรษะอย่างพอดี ให้ไหล่ทั้งสองข้างคลายลง ให้กล้ามเนื้อบนใบหน้าได้หยุดเกร็งจากการฝืนยิ้มทั้งวัน ถ้าพร้อมแล้ว ค่อยๆหลับตาลงอย่างอ่อนโยน เหมือนประตูไม้เก่าที่ปิดลงอย่างเบามือ หายใจเข้าลึกๆ รับอากาศเย็นๆ เข้าไปเติมเต็มภายในหน้าอก หายใจออกช้าๆ เหมือนปล่อยความกังวล ปล่อยความคิดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ออกไปกับลมหายใจนั้นทำอีกครั้ง หายใจเข้า เบาๆ หายใจออก ยาวๆ คืนนี้ไม่ต้องตัดสินตัวเองว่าดีพอหรือยัง ไม่ต้องให้คะแนนตัวเอง แค่ยอมให้หัวใจได้พัก โดยไม่ต้องพิสูจน์อะไรกับใครสักคืนหนึ่งในโลกทุกวันนี้ หลายคนให้ตัวเลขมาตัดสินคุณค่าของตัวเอง ตัวเลขเงินเดือน ยอดขาย ไลค์ในโซเชียล จำนวนคนชื่นชม ตำแหน่งหน้าที่ ถ้าวันไหนตัวเลขสวย ก็รู้สึกว่าตัวเองมีค่า แต่พอวันไหนตัวเลขตก ก็เหมือนคุณค่าของตัวเองตกลงตามไปด้วย ทั้งที่ความจริงแล้ว คุณค่าของมนุษย์คนหนึ่ง ไม่ควรผูกไว้กับสิ่งภายนอกเพียงอย่างเดียว เรามีคุณค่า เพียงเพราะเราเป็นมนุษย์ที่รู้จักรัก รู้จักเจ็บ รู้จักพยายาม ไม่ใช่เพราะเราสมบูรณ์แบบ หรือเพราะเราชนะคนอื่น อาตมาภาพอยากเล่าเรื่องของหญิงสาวคนหนึ่ง ที่เคยมองตัวเองผ่านสายตาคนอื่นตลอดเวลา จนวันหนึ่ง เธอได้เรียนรู้ว่า แม้ไม่มีใครมาตบมือให้ เธอก็ยังเป็นคนที่มีคุณค่าได้อยู่ดี นิทานธรรมะเรื่อง เม ผู้หญิงที่เคยรอให้คนอื่นมาตัดสินว่า เธอดีพอหรือยัง เม อายุสามสิบ ทำงานออฟฟิศในเมือง เธอเป็นคนขยัน รับผิดชอบงานดี หลายคนชมว่าเก่ง แต่ในใจของเม ไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองดีพอ ทุกเช้าก่อนออกจากบ้าน เธอเลื่อนโซเชียลดูชีวิตคนอื่น เห็นเพื่อนบางคนไปเที่ยวต่างประเทศ บางคนซื้อรถใหม่ บางคนถ่ายรูปในออฟฟิศหรู บางคนประสบความสำเร็จในธุรกิจ มีมองชีวิตตัวเอง คอนโดเล็กๆ งานประจำธรรมดา เงินเดือนพออยู่พอใช้ เธอคิดในใจว่า เรายังห่างจากคำว่าดีมากเหลือเกิน ในที่ทำงาน ถ้าหัวหน้าชม เธอจะรู้สึกโล่งใจเพียงชั่วคราว แต่ถ้าหัวหน้าไม่พูดอะไร หรือแค่เงียบๆ เธอจะคิดทันทีว่า เราคงยังไม่ดีพอสำหรับเขา เธอเหมือนใช้สายตาของคนอื่น มาตัดสินคุณค่าของตัวเองตลอดเวลา จนลืมถามหัวใจตัวเอง ว่าเรามองตัวเองอย่างไร วันนั้น เมย์โดนลูกค้าต่อว่า เรื่องงานที่เธอคิดว่าทำดีที่สุดแล้ว แต่ดันมีจุดพลาดเล็กๆ ลูกค้าไม่พอใจ หัวหน้าต้องเข้ามาช่วยเคลียร์ หลังจากทุกอย่างจบลง หัวหน้าบอกเพียงว่า รอบหน้าดูละเอียดกว่านี้หน่อยนะเม ประโยคสั้นๆ แต่ในหัวของเมย์กลับกลายเป็นเสียงที่ดังว่า เห็นไหม เธอยังไม่เก่งพอ ทั้งวันนั้น เธอทำงานต่อไปด้วยหัวใจที่หนัก ความคิดจมลงไปในคำว่าไม่ดีพอ กลับถึงบ้าน เธอนั่งบนเตียง มองตัวเองในกระจก แล้วพูดในใจว่า เราธรรมดาเกินไปไหมนะ ถ้าเราหายไปจากโลกนี้ จะมีใครสักคนเสียใจจริงๆไหม คำถามนั้นทำให้หัวใจเธออ่อนแรงลงกว่าเดิมอีก วันเสาร์เย็น เมย์เดินออกจากห้างที่คนเยอะและเสียงดัง เธอรู้สึกแน่นในอกอย่างบอกไม่ถูก เหมือนไม่อยากอยู่ท่ามกลางผู้คนที่แต่งตัวสวย ยิ้มเก่ง และดูมั่นใจในตัวเอง ระหว่างทางกลับ เธอเดินผ่านวัดเล็กๆแห่งหนึ่ง มีต้นโพใหญ่ ลมพัดใบโพไหวเบาๆ ไม่รู้เพราะอะไร เธอจึงเลี้ยวเข้าไปในวัด เหมือนเท้าพาไปก่อนความคิด ภายในวัดเงียบ มีแสงแดดอ่อนๆยามเย็น ส่องลงบนลานกว้างหน้าศาลา พระอาวุโสรูปหนึ่งกำลังนั่งเรียงดอกไม้ในแจกัน ท่านเงยหน้ามา ยิ้มให้เมย์อย่างอ่อนโยน เมย์ยกมือไหว้ แล้วนั่งลงห่างจากท่านเล็กน้อย พระท่านถามเบาๆ วันนี้ดูใจไม่ค่อยสดใสนะโยม มีอะไรหนักหัวใจหรือเปล่า เพียงเท่านั้น น้ำตาที่เมย์เก็บไว้ ก็ล้นออกมาอย่างห้ามไม่อยู่ เธอเล่าเรื่องงาน เล่าเรื่องความรู้สึกว่าตัวเองไม่เก่ง หลังจากกลับจากวัด เมย์ยังคงต้องทำงานเหมือนเดิม โลกภายนอกไม่ได้เปลี่ยน ความกดดันยังมี ตัวเลขยังขึ้นลง คนรอบข้างบางคนก็ยังเปรียบเทียบกันอยู่ แต่สิ่งที่เริ่มเปลี่ยน คือสายตาที่เธอมองตัวเอง เมื่อเธอทำงานพลาดเล็กๆ แทนที่จะพูดกับตัวเองว่า แย่จัง ทำอะไรไม่ได้เรื่องเลย เธอลองเปลี่ยนเป็น โอเค วันนี้เราพลาด แต่เรายังมีโอกาสแก้ไข และเรียนรู้ให้ดีขึ้นได้ ก่อนนอนแทนที่จะเลื่อนดูชีวิตคนอื่น แล้วลดคุณค่าตัวเองลงทุกครั้ง เธอลองเปลี่ยนเป็นถามตัวเองว่า วันนี้เราทำอะไรดีๆไปแล้วบ้าง ถึงจะเล็กน้อยก็ได้ บางวันคำตอบคือ ช่วยเพื่อนร่วมงานแก้งาน รับฟังปัญหาเพื่อนโดยไม่ตัดสิน ทนเหนื่อย แต่ยังทำหน้าที่ของตัวเองจนจบ เธอเริ่มเห็นว่า แม้เธอจะธรรมดาในสายตาตัวเอง แต่ในชีวิตของใครบางคน เธออาจเป็นคนที่มีความหมายอยู่เหมือนกัน และที่สำคัญ ในใจของเธอเอง เธอเริ่มยอมรับว่า ถึงจะยังไม่ใช่คนที่สมบูรณ์แบบ แต่ก็เป็นคนที่กำลังพยายามอยู่ทุกวัน อาตมาภาพอยากให้ทุกท่าน ลองถามหัวใจตัวเองเบาๆในคืนนี้ว่า เวลาที่ผ่านมา เราเคยให้สิทธิ์ตัวเองเห็นคุณค่าของตัวเองบ้างหรือไม่ หรือเรารอให้คนอื่นมาบอกตลอดเวลา ว่าเราดีพอหรือยัง ลองมองย้อนกลับไปในชีวิต ท่านผ่านอะไรมาบ้าง ท่านฝืนตัวเองมาขนาดไหน ท่านเคยร้องไห้ แต่ก็ยังลุกขึ้นมาทำหน้าที่ต่อกี่ครั้ง ทั้งหมดนั้นไม่ใช่เรื่องเล็ก แต่คือหลักฐานเงียบๆว่า ท่านเป็นคนที่มีความเข้มแข็งในแบบของตัวเอง เราอาจไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด รวยที่สุด โดดเด่นที่สุด แต่เราเป็นเรา คนที่ผ่านทั้งวันที่ดี และวันที่หนักหนา คนที่ยังเลือกใช้ชีวิตต่อ แม้จะเจออะไรหลายอย่างก็ตาม เพียงเท่านี้ หัวใจก็สมควรได้รับการมองด้วยความเคารพ ไม่ใช่การตัดสินอย่างรุนแรงจากตัวเราเอง ก่อนจะหลับในคืนนี้ อาตมาภาพอยากให้ท่าน กลับมารับรู้ลมหายใจของตัวเองอีกครั้ง หายใจเข้า ช้าๆ ให้รู้สึกถึงความอุ่นที่แผ่จากหน้าอก หายใจออก ยาวๆ ให้ความกังวลและเสียงเปรียบเทียบตัวเอง ค่อยๆเลือนหายไป ลองพูดกับหัวใจตัวเองเบาๆ ในแบบของท่าน อาจเป็นประโยคง่ายๆว่า วันนี้เราเหนื่อยมากแล้ว แต่เราก็ยังอยู่ตรงนี้ ยังหายใจ ยังพยายาม แค่นี้ก็มีค่ามากพอแล้วสำหรับคืนนี้ ให้เปลือกตาของท่าน ค่อยๆหนักลง ให้กล้ามเนื้อทั่วตัวผ่อนคลาย ให้หัวใจได้เชื่อสักคืนหนึ่งว่า ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองต่อใครอีก คืนนี้เพียงแค่พัก เพียงแค่ยอมรับว่า ตัวเราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่ง ที่สมควรได้รับความอ่อนโยน จากเจ้าของหัวใจคนเดิมนี่เอง อาตมาภาพขออธิษฐาน ให้ทุกท่านหลับอย่างสบาย ตื่นขึ้นมาพร้อมหัวใจที่อ่อนโยนกับตัวเองมากขึ้น ไม่ใช่เพราะใครมาบอกว่าดีพอแล้ว แต่เพราะท่านเริ่มมองเห็นด้วยตัวเอง ขอให้หลับฝันดี ในค่ำคืนที่หัวใจได้พักอย่างแท้จริง อาตมาภาพอนุโมทนา